ครับหลายคนที่มารู้ว่าตัวเองเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยครั้งแรกเลยจะมีความกลัวมากกังวลมาก สิ่งที่เขากลัวส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็คือ กลัวตัวเองจะเป็นโรคกลัวตัวเองจะต้องกินยาตลอดชีวิต มีคำถามมากมายนะครับว่าแล้วเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยไม่กินยาได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ เวลาที่เราไปโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ วัดความดันที่โรงพยาบาลแล้วบอกว่าความดันสูงคำว่าสูงก็คือมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับก็ต้องตั้งสติก่อนว่า แล้วจริงๆเราเป็นโรคความดันสูงจริงหรือเปล่า การวัดความดันแล้วสูงครั้งเดียวเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าเราเป็นโรคเพราะว่ามันมีบางภาวะเขาเรียกว่าความดันสูงชั่วคราวระดับความดันโลหิตเราเนี่ยมันจะมีความแปรปรวนยิ่งอายุมาก ยิ่งมากยิ่งแปรปรวนเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำ งั้นถ้าเป็นโรคความดันสูงเนี่ยคำว่าโรคเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าวัดเมื่อไหร่ก็จะสูง ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยต่ำ จะสูงลอยตลอด แต่ถ้าสูงชั่วคราวเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่จะปกติ แต่สูงบางครั้งนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่บอกได้ก็คือต้องลอง หาเครื่องวัดความดันดูแล้วไปวัดที่บ้านดู นะครับวัดเช้ากลางวันเย็นวัดแล้วเอาให้คุณหมอดูว่าที่บ้านเป็นยังไงถ้าเกิดที่บ้านสูงจริงก็จะได้สรุปว่าเราเป็นโรคความดันโลหิตสูงจริงจริงๆแล้วเนี่ยการรักษาโรคความดันสูงเนี่ยมันมีสองวิธีวิธีแรกคือการกินยาพอไปโรงพยาบาลคุณหมอวัดความดันเราสูงก็ให้ยาไปกินหลายคนก็กลัวโอ๊ยต้องกินตลอดทั้งชีวิตไหม อย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่ายาคือวิธีหนึ่งยังมีอีกวิธีการรักษาวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องกินยาและเป็นวิธีที่ ทั่วโลกยอมรับกัน นั่นคือการปฏิบัติตัวการดูว่าพฤติกรรมแบบไหนที่ทำให้เกิดความดันสูงผมย้อนกลับมานะครับว่าในตอนแรกผมเล่าว่าความดันสูงเนี่ย โดยปกติทั่วไปเนี่ย มันก็เหมือนกับระดับน้ำขึ้นน้ำลง มันมีความแปรปรวนเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ความดันขึ้น เราก็หลีกเลี่ยงปัจจัยนั้นซะ ความดันเราก็จะไม่สูง เมื่อความดันไม่สูงเราก็จะใช้ยาน้อยลง หรือไม่ต้องใช้ยาในที่สุดอันนี้คือหลักการในการรักษาความดันโลหิต ทีนี้ เราก็มาดูว่าอ้าวแล้วปัจจัยอะไรที่ทำให้ความดันสูง หนึ่ง น้ำหนักเราเกินไหม สอง เราออกกำลังกายไหม สาม เรากินของเค็มไหม สี่ เรากินสิ่งกระตุ้นต่างๆในเรื่องของเหล้ากาแฟ แล้วก็สุดท้าย ภาวะเครียด เพราะฉะนั้นในห้าปัจจัยเนี่ยเป็นปัจจัยหลักๆที่ เขามีการศึกษาแล้วว่าถ้าเราจัดการปัจจัยเหล่านี้ได้เนี่ย ความดันโลหิตเนี่ย ก็จะลดลง มาดูปัจจัยแรกกันก่อน เรื่องน้ำหนัก เวลาที่คนไข้มาหาหมอเนี่ยหมอมักจะถามเสมอนะครับว่า น้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักเกินไหม เอาใช้วิธีการคิดแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ เอาความสูงส่วนสูงเป็นเซนติเมตรตั้งนะครับ ลบด้วยหนึ่งร้อยแล้วกัน สมมติว่าคนไข้สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนักเขาน่าจะสักเจ็ดสิบ นั้นถ้าเกินกว่านี้ก็แสดงว่าน้ำหนักเกิน ก็ต้องพยายามที่จะจัดการลดน้ำหนักลง อีกปัจจัยนึงก็เรียกอ้วนลงพุง นะฮะ รอบเอว ลองดูนะครับว่าผู้ชายเนี่ยมากกว่า สี่สิบ นิ้ว ผู้หญิงมากกว่า สามสิบห้า นิ้ว การที่เราอ้วนลงพุงเนี่ยก็จะมีผลทำให้หลอดเลือดเราเนี่ยมีการแข็งตัว ไม่ยืดหยุ่น ก็จะเกิดความดันโลหิตสูงได้ มันการที่คนเราเนี่ยลดน้ำหนักลง คนเราลดไขมันหน้าท้องลงเนี่ย มีผลอย่างมากต่อเรื่องของความดัน ผมยกตัวอย่างคนไข้คนหนึ่งนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยเขามีเรื่องความดัน แล้วก็ใช้ยาเยอะมาก และน้ำหนักของเขาเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกิโล เราก็พยายามกดดันนะครับ กดดันจนน้ำหนักเขาเนี่ย ลงมาเหลือเจ็ดสิบกิโล เห็นความแตกต่างเลยครับ ก็คือ ยาใช้น้อยลง สามารถคุมความดันโลหิตได้ แต่ก็ยังต้องใช้ยาอยู่ คนไข้ก็บอกว่ารู้สึกดีขึ้น แล้วก็ ใช้ยาในไม่แค่หนึ่งหรือสองชนิดก็สามารถคุมความดันได้แหละ นะอันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นชัดๆเลยว่าการลดน้ำหนักลงเนี่ยมีผลต่อ ระดับความดัน ประเด็นที่สองคือเรื่องการออกกำลังกาย ผมว่าทุกคนรับทราบอยู่แล้วครับว่าออกกำลังกายมีประโยชน์อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าการที่ไม่ได้ออกอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็จะมีเหตุปัจจัยของแต่ละคนแตกต่างกัน แต่ผมอยากจะ เน้นนะครับ การออกกำลังกายเนี่ย ถือว่าเป็นการรักษาความดันโลหิต สูงนะฮะวิธีหนึ่ง เพราะการศึกษาเนี่ยเขาพบมาแล้วว่าการที่เราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยภายในเวลาสามเดือนเนี่ย มีผลทำให้ระดับความดันโลหิตลดลง ก็มีหลายคนถามว่าแล้วออกกำลังกายแบบไหนดี ผมว่า แนะนำส่วนใหญ่นะครับเอาให้ง่ายเลยก็คือการเดินนั่นแหละ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากเดินได้เลย ทำได้เลยไม่จะเดินไปตลาดเดินไปที่ทำงานเดินขึ้นชั้นบนไม่ต้องใช้ลิฟต์ เดินรอบสนามเดินรอบบ้าน ทำได้เลย ถามว่าต้องออกบ่อยแค่ไหนไม่มีกฎกฎตายตัว จะเริ่มเริ่มแรกเนี่ยในช่วงเริ่มแรกจะออกแค่ไหนก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าต้องมีวินัยหมายความว่าการออกกำลังกายต้องมีการวางแผน เช่นเราบอกว่าเราจะออกอาทิตย์ละ หนึ่งวันพอแล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเราเราค่อยออกอาทิตย์ละสองวัน สมมติเราวางแผนละ เราต้องทำให้ได้ คือการมีวินัย โดยเรามีเป้าหมายว่าเราจะต้องทำให้ได้อย่างน้อยเนี่ยเขาแนะนำว่าห้าครั้งต่อสัปดาห์ต้องทำให้ได้ หรือจะมากกว่านั้นจะทำทุกวันก็ไม่ผิดอะไรนะฮะ นั่นคือเราต้องมีวินัย ข้อสองก็คือว่าการออกกำลังกายที่ดีต้องมีความก้าวหน้า คำว่าคำว่าความก้าวหน้าเนี่ยหมายความว่าเรามีการเพิ่มขึ้นของการออกกำลังกายเมื่อเทียบกับตอนที่ออกกำลังกายใหม่ๆ เช่นใหม่ๆเราออก เราออกใช้การเดินเดินเรื่อยๆเลยนะครับครั้งหนึ่งสิบนาที ความก้าวหน้าคือว่าเราเพิ่มขึ้น จากสิบนาทีเนี่ย ก็จะ ครั้งต่อไปก็จะมากกว่าสิบนาที โดยที่เป้าหมายที่ทั่วโลกแนะนำก็คือออกกำลังกายครั้งละประมาณสามสิบนาที หรือเราจะออกมากกว่านั้นก็ไม่มีข้อห้ามนะครับ เรานอกจากเราออกได้นานขึ้น เราก็อาจจะออกได้บ่อยครั้งขึ้น เริ่มแรกเราจะออกแค่ประมาณหนึ่งวันต่อสัปดาห์ เราก็มีความก้าวหน้าคือเพิ่มขึ้น เพิ่มจำนวนวันในแต่ละสัปดาห์ให้มากขึ้น จนถึงที่ห้าครั้งต่อสัปดาห์ เราจะออกกำลังกายทุกวัน ก็ไม่มีข้อห้ามนะฮะ เรามีความก้าวหน้าเราเริ่มจากการเดินเรื่อยๆเราสามารถที่จะจากเดินเรื่อยๆเนี่ยเป็นการเดินเร็ว จากเดินเร็วสามารถที่จะเป็นเดินสลับวิ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ว่าสมรรถภาพร่างกายการฝึกซ้อมของคนไข้เนี่ย เป็นแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือหัวใจสำคัญของการออกกำลังกายก็คือการออกกำลังกายที่มีวินัยสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องมีความก้าวหน้า เมื่อเราทำแบบนี้ไปเนี่ย ประมาณสามเดือนเราก็จะเริ่มเห็นผลแล้วว่าระดับความดันโลหิตเนี่ยเราจะลดลงเราจะสามารถ คุมได้ง่ายขึ้น สามก็คือการกินเค็ม เค็มเนี่ยก็คือเกลือเกลือเราจะมีพวกโดยเฉพาะเกลือแกงนะพวกโซเดียมคลอไรด์เนี่ย เป็น เป็นเรียกเป็นสารเกลือแร่ มีจริงๆแล้วสารเกลือแร่นี่มีความจำเป็นในการทำงานของเซลล์การทำงานของระบบประสาทของกล้ามเนื้อของร่างกายเรานะฮะ แต่ว่าถ้าเรามีมากเกินไปเนี่ย เกลือที่อยู่ในเลือดเนี่ย จะมีหน้าที่ในการที่จะอุ้มน้ำดึงน้ำเอาไว้ทำให้ปริมาณน้ำในหลอดเลือดเนี่ยมันสูงขึ้น พอปริมาณน้ำในหลอดเลือดสูงขึ้นความดันในหลอดเลือดก็จะสูงขึ้นตาม แน่นอนก็ต้องกระทบกับหลอดเลือดที่ไตหลอดเลือดที่สมองเกิดหลอดเลือดใจตีบเกิดอัมพาตตามมา สารพัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดความเค็มของอาหารจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยเราคนกินเค็มนิดเดียวความดันเนี่ยขึ้นละ งั้นเราเลือกที่จะปรุงอาหารเอง ลดการซื้ออาหารจากร้านตามสั่งเพราะอันนั้นเราจะควบคุมความเค็มได้ยากมากเรามาปรุงเอง เราก็ใช้ เรียกว่าใช้เกลือให้น้อยลงใส่น้ำปลาให้น้อยลง บางคนเราบอกว่าโอ้เรากินเค็มถ้าลดเค็มมันไม่อร่อย สมองคนเราจะมีการปรับ ปรับกับอาหารที่มีความเค็มน้อยลง สมองจะรับรู้แล้วก็พอใจ กับอาหารที่เราเคยชินกันมาระดับหนึ่งเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า ไม่รู้สึกลำบากในการที่เรากินอาหารที่ลดเค็มลดมันลดลง มันก็แล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่รู้สึกลำบากกับการที่เรามากินอาหารที่ไม่ค่อยเค็ม มันสมองเราก็จะปรับตัว นะฮะ พอเรา พยายามลดอาหารเค็มได้เนี่ยแน่นอนครับระดับความดันเนี่ยก็จะค่อยๆลดลง ใครที่ดื่มเหล้าแนะนำว่าหยุดเหล้านะครับแล้วก็ สูบบุหรี่อันนี้ก็มีผลทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นโดยตรง ชัดเจน คนที่หยุดเหล้าคนที่หยุดสูบบุหรี่เนี่ย ความดันเนี่ยลดลงถ้าถามว่าเรื่องกาแฟมีผลโดยตรงกับความดันโลหิตไหมเนี่ยตรงนี้ข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่ามันมีกลุ่มบางคนที่ดื่มกาแฟแล้วความดันขึ้น กลุ่มบางคน ดื่มกาแฟแล้วความดันไม่ขึ้น อันนี้ก็แตกต่างกันในแต่ละคน แต่ถ้าไม่แน่ใจเราก็ผมแนะนำก็ก็หยุดกาแฟไป ลองไปหันดื่มเครื่องดื่มอื่นแทนนะฮะ ประเด็นสุดท้ายเลยเรื่องความเครียดความกังวลอันนี้มีผลโดยตรงเลยเขาเรียกจิตใจ ตัวจิตใจเนี่ยกระตุ้นให้เกิดความเครียด ความเครียดก็ทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเนี่ย โดยเฉพาะฮอร์โมนของความเครียดเนี่ยมันก็จะสูงขึ้น กระตุ้นให้หัวใจบีบตัวแรงขึ้น หลอดเลือดมีการหดตัวหัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้น ชีพจรเร็วขึ้น งั้นคนไข้ที่มีบุคลิกภาพที่เครียดง่าย ความดันก็จะ สูงเป็นพักๆง่าย นั้นการที่คนเราเนี่ยสามารถปรับความเครียดได้เนี่ยก็ถือว่ามีส่วนช่วยในการที่จะ ลด ภาวะความดันสูงได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่วิธีการปรับความเครียดเนี่ยมันก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนว่า วิธีไหนที่ทำให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลาย การ หากิจกรรม พิเศษมาทำการเบี่ยงเบนความสนใจ การปรับกระบวนความคิด การคิดในเชิงบวก แล้วแต่วิธีการทำยังไงก็ได้ถ้าเรารู้สึกว่าสงบมีสติ มีความสบายใจ นะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญทำให้เราเนี่ยควบคุมความดันโลหิตได้ง่ายขึ้น ครับกระบวนการทั้งหมดเนี่ยก็เป็นกระบวนการวิธีหนึ่งในการรักษาโรคความดันโลหิตที่ไม่ต้องพึ่งยา แต่ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าให้คนไข้ไป เลิกกินยานะครับ การรักษาต้องควบคู่กันทั้งการกินยาแล้วก็ทั้งการปรับพฤติกรรม แต่ว่าต้องทำทั้งสองอย่างคู่กัน ถ้าเราปรับพฤติกรรมได้ได้ดีแล้วเนี่ย เชื่อเลยครับว่าอนาคตเราจะสามารถที่จะค่อยๆลดยาลง หรือแม้กระทั่งไม่ต้องกินยา ก็ได้นะครับ ครับวันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ